ไลปอนฮานาถุงเดิม 500 ml จากปกติ 25 บาท เหลือเพียง 18 บาทเท่านั้น
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะสำนักงานพาณิชย์ค่ะเราอยู่ที่ร้านอยู่เย็นนะคะเป็นร้านธงฟ้าค่ะในพื้นที่อำเภอท่ายางนะคะ
ขจัดกลิ่นคาวติดจาน ไลปอนมะกรูดถุงเดิม 500 ml ปกติราคา
ร้านอยู่เย็นนะคะเป็นร้านโชห่วยขนาดใหญ่นะคะที่ตั้งอยู่ในตลาดสดอำเภอท่ายางค่ะเป็นร้านขายของนะคะที่มีสินค้ามากมายเลยไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ
25 บาทเหลือเพียง 19 บาทเท่านั้น นุ่ม หอมถนอมค่า น้ำยาปรับผ้านุ่มไฮคลาส 3 สีม่วง
วันนี้เนี่ยเราพามาเยี่ยมชมกันค่ะว่าจุดเริ่มต้นของ
แดงชมพูราคาเพียงถุงละ 9 บาทเท่านั้น
ร้านค้าร้านนี้นะคะพัฒนามาสู่ร้านใหญ่แบบนี้ได้ยังไงค่ะ
หุงง่ายกินดีข้าวบุญสิ18 บาท
ค่ะจะเห็นได้ว่านะคะเทคนิคการจัดร้านนะคะของร้านอยู่เย็นนะคะก็คือเขาจะมีมุมสินค้าราคาประหยัดนะคะอยู่บริเวณหน้าร้านค่ะซึ่งถือว่าเป็นการดึงดูดสายตานะคะของผู้ที่มาซื้อของค่ะ
ขจัดคราบไร้ความมัน ไลปอนเอฟอนามัย 550 ml ถุงเดิมจากราคาปกติ 25 บาทเหลือเพียง
มีการติดป้ายราคาที่ชัดเจนนะคะ นำสินค้าอุปโภคบริโภคที่เราจำเป็นในการใช้ชีวิตประจำวันต่างๆเนี่ย
18 บาทเท่านั้น เพิ่มพลังเข้มข้น ไลปอนเลมอนฮีโร่ 500 ml จากปกติ 25 บาทเหลือ
นำมาวางตั้งไว้นะคะมีการเขียนโปรโมชั่นนะคะลดราคาพิเศษค่ะตรงนี้นะคะถือว่าเป็นจุดดึงดูดสายตาในการเพิ่มยอดขายให้กับทางร้านได้ค่ะ
20 บาท ใส่ใจสิ่งแวดล้อม เริ่มกิจกรรมพิเศษสุดคุ้มในวันที่
ค่ะเดี๋ยวเราพาไปเยี่ยมชมบรรยากาศในร้านนะคะวันนี้เนี่ยมีความคลึกครื้นหน่อยนะคะเพราะว่าถือเป็นการเริ่มต้นของโครงการเราชนะนะคะ
20 พฤษภาคมนี้ จนกว่าสินค้าจะหมด ของมีจำนวนจำกัด
ที่ทางรัฐบาลเนี่ยสนับสนุนร้านค้านะคะเดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในเลยค่ะว่ามีสินค้าอะไรบ้างนะคะแล้วก็เดี๋ยวไปพบกับเจ้าของร้านพี่ขวัญได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่ขวัญวันนี้เราก็มาเยี่ยมชมร้านค้าธงฟ้านะคะวันนี้ก็ซึ่งเห็นว่าเป็นวันที่รับโครงการเราชนะนะคะช่วงเริ่มเลยค่ะเดี๋ยวให้พี่ขวัญแนะนำตัวแล้วก็แนะนำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จุดเริ่มต้นค่ะของการเป็นร้านธงฟ้าหน่อยค่ะ
ค่ะ จุดเริ่มต้นของการเป็นร้านธงฟ้า สวัสดีค่ะขวัญเรือนค่ะร้านอยู่เย็นนะคะ ก็จุดเริ่มต้นของการเป็นร้านธงฟ้า เอาก็ประมาณเริ่มต้นโครงการครั้งแรกเลยค่ะเพราะว่าจากเดิมเนี่ย เราก็เข้าอบรมร่วมกับของรัฐมาตลอด
ค่ะ
แล้วก็มีโครงการตรงนี้มาท่านพาณิชย์จังหวัดท่านก็มาเชิญให้เข้าร่วมโครงการซึ่งตอนนั้นเราก็บอกว่า ยังไม่รู้จักเลยยังไม่เข้าใจกันทั้งหมดใช่แต่เราก็มั่นใจกับรัฐว่าเฮ้ยโครงการดีๆเนี่ยต้องเป็นประโยชน์กับร้านค้าใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยตอบตกลงตกลงทั้งๆที่ยังไม่รู้นะคะก็โอเคก็ผ่านไปทางคลังจังหวัดก็ติดต่อประสานงานมาแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่กรุงไทยมาติดตั้งเครื่องรู้สึกว่าจะเป็นลำดับต้นๆของเพชรบุรีนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็วันแรกที่เปิดทำการปุ๊บเนี่ยโอ้โหแบบลูกค้าแบบเราก็ใหม่เนาะเครื่องก็น็อกก็สนุกสนานนะลูกค้าก็คอยคิวแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะเพราะว่าความร่วมมือจากของหน่วยงานรัฐหลายๆส่วนนะคะ
ค่ะแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆใช่ไหมคะตอนแรกพี่ขวัญก็เป็นร้านโชห่วย
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งในตำบลนี้แล้วก็พอเป็นร้านของรัฐบาลเนี่ยเป็นโครงการธงฟ้าค่ะก็พัฒนาต่างๆมาเรื่อยๆจนประชาชนเริ่มติดแล้วนี่หนูเห็นแบบมีคนเยอะมากเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
แนะนำวิธีอะค่ะการพัฒนาร้านค้าให้สู้กับร้านต่างๆอะค่ะที่เกิดขึ้นนะคะพี่ขวัญมีเทคนิคการทำร้านค้ายังไงอะค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็ขอแบ่งปันประสบการณ์กันนะคะคือ เราต้องเข้าใจว่ายุคนี้มันเป็นยุคของการแข่งขัน ยุคแข่งขันแล้วก็ยุคเป็นเรื่องของทางเลือกของผู้บริโภคที่มากขึ้น ค่ะทีเนี้ยเวลาเราทำการค้าเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องแข่งกับใครค่ะแต่ต้องแข่งกับตัวเองต้องแข่งกับตัวเองคือทำการบ้านให้มันมากขึ้น ทำการบ้านให้มากขึ้นคืออะไรก็ต้องดูว่า สินค้าอะไรที่เป็นที่ต้องการของกลุ่มลูกค้าเราคือเราต้องยอมรับว่าเราไม่สามารถที่จะ ไปดึงลูกค้าทั้งหมดมาที่เราได้แต่เราต้องรักษาฐานลูกค้าที่เราของเราที่มีอยู่เนี่ยเขากินใช้อะไรประเภทไหนยังไงกลุ่มลูกค้าค่ะคือต้องเข้าถึงกลุ่มลูกค้าเราเราต้องเห็นว่าลูกค้าเราเนี่ยเป็นลูกค้ากลุ่มไหนค่ะเป็นลูกค้าของอย่างเช่นผู้ประกอบการรายเล็กหรือเป็นภาคเกษตรหรือเป็น วัยรุ่นหรือเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเราก็ต้องจัดสินค้ามาเพื่อให้ตรงตามฐานลูกค้าเราเพราะว่า เวลาส่วนมากอ่ะเราก็จะไป หลงทางกันนิดหนึ่งคือ เอาสิ่งที่เราอยากจะเอามาขายแต่เราลืมถามว่าเฮ้ยเราอยากเลยลูกค้าอยากคือถ้าลูกค้าอยาก
ค่ะ
<laughs> อันนี้คือนะคะ
ค่ะ
คือมันแบบว่าเราจะแบบว่าเฮ้ยฉันจะเอาเนี้ยแต่บางทีเราลืมไปว่าเฮ้ยไอ้ที่เราอยากกินอยากซื้อเนี่ยเราใช้เนี่ยลูกค้าซื้อกับเราหรือเปล่าใครคือลูกค้าเราเราเห็นหน้าลูกค้ายัง
ค่ะ
เพราะถ้าเรายังไม่ทำการบ้านปุ๊บเรามามันก็จะกลายเป็น ต้นทุนที่อยู่ในร้านต่อไปมันจะเป็นขยะประมาณนี้ค่ะ
ค่ะมันก็เป็นเหมือนสินค้าค้างอยู่ในร้านเยอะใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็คือเป็นเหมือนการสำรวจนะคะของประชาชนในพื้นที่ว่ามีความต้องการสินค้าประเภทไหนบ้างนะคะแล้วเราก็เลือกสินค้านั้นนะคะมาจำหน่ายนะคะเพื่อว่าจะได้ไม่เป็นการเหมือนค้างสต็อกสินค้าในร้านค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วอย่างเข้ามาเนี่ยจะเห็นมุมสินค้าราคาพิเศษต่างๆอะค่ะที่พี่ขวัญจัดไว้อันนี้คือเราคิดค้น
ค่ะค่ะ
ขึ้นมาเองจากหรือว่าเราได้มองเห็น จาก ร้านโชห่วยอื่นๆหรือว่ายังไงคะที่มีการทำป้ายราคาสินค้าลดราคาพิเศษอะค่ะ
ค่ะก็คืออันเนี้ย
อันนี้อยากให้แนะนำค่ะ
เราก็ร่วมกับของซัพพลายเออร์คือที่ร้านเนี่ยนะส่วนมากจะดีลตรงกับของซัพพลายเออร์คือฐานผู้ผลิตโดยตรงค่ะแล้วก็เรามีอีกด้านหนึ่งด้านของทำขายส่งค้าส่งปุ๊บเนี่ยมันก็เลยค่อนข้างที่จะได้ volume ทีนี้ได้ volume มาเนี่ยปุ๊บเนี่ยตรงเนี้ยเราก็มาเพื่อบริการลูกค้าด้านค้าปลีกส่วนค้าส่งเนี่ยเราก็จะ drop ราคามาเพื่อให้มันต่ำก็ลักษณะกระจายสินค้าแบ่งปันกันนะคะเพื่อที่เรารวมกันซื้อแล้วเราก็จะได้ถูกพอได้ถูกอย่างเช่นต้องรับ volume 50 ลัง100 ลังเนี่ยค่ะเราก็ในด้านค้าส่งก็เหมือนกระจายสินค้าออกไปเอากำไรน้อยหน่อยและตรงนี้ขายปลีกเราก็เพื่อมีกำไรเลี้ยงทีมประมาณนี้ค่ะมันก็เราก็ต้องวิเคราะห์ว่าต้นทุนเราเท่าไหร่ขายเท่าไหร่ลดได้เท่าไหร่บริษัท
ค่ะ
support เรามาเท่าไหร่ประมาณนี้ค่ะมันจะต้องวิเคราะห์ต้นทุนเลยค่ะ
ค่ะอันนี้ ก็ถือว่าเป็นเทคนิคนะคะเล็กๆน้อยๆนะคะที่ร้านค้าผู้ประกอบการเนี่ยสามารถไปทำนะคะเป็นตัวอย่างได้เพื่อว่าเป็นการเพิ่มยอดขายให้กับทางร้านแล้วก็สามารถจัดมุมสินค้าราคาประหยัดโปรโมชั่นแบบนี้ได้ด้วยนะคะก็แบบนี้นะคะอย่างเราซื้อสินค้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นดึงดูดสายตาเหมือนกันนะคะเพราะว่าราคาปกติลดพิเศษเหลือเพียงอย่างนี้ค่ะมันเป็นเหมือนเทคนิคการขายค่ะอยากแนะนำร้านค้านะคะให้ลองไปทำตามดูนะคะช่วงนี้เป็นโครงการต่างๆของรัฐบาลด้วยก็จะเป็นการเพิ่มยอดขายด้วย
อันนี้ก็แจก แจกอีกชั้นหนึ่งค่ะซื้อครบแจกเพิ่มอีกค่ะ แล้วก็เพื่อให้
อืม
นะคะกับร้านค้าเราส่วนมากก็คือจะสนิทกันร้านค้าในชุมชนชาวบ้านเห็นหน้าประจำเนี่ยเราก็อ้าวโอเครัฐแจกเราก็แจกด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็เป็นเหมือนแบบแจกสินค้าฟรีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเป็นการเหมือนแบบ
ค่ะ ใช่ ค่ะช่วยกันค่ะ
จูงใจ
ค่ะ ลูกค้าเราก็จะโอเคยินดีแม้กระทั่งมันเล็กๆน้อยๆแต่มันก็ได้เรื่องของความรู้สึกอะค่ะเรารู้สึกแบบอบอุ่นเป็นกันเองมาก
ค่ะอันนี้คือถือว่าเป็นจุดเด่นนะคะของร้านโชห่วยในชุมชนนะคะเหมือนมีความใกล้ชิดก็จะซื้อขายกันง่ายขึ้นนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะเราก็คืออยากให้พี่ขวัญนะคะช่วยแนะนำนะคะเทคนิควิธีการจัดร้านค่ะว่าเราควรวางสินค้าประเภทไหนไว้ตรงไหนการแยกโซนนะคะเพื่อเป็นการเลือกซื้อสินค้าง่ายๆกับคนที่มาใช้บริการค่ะ
ค่ะคือ อันนี้ต้องขอออกตัวก่อนนะคะว่าตัวเองก็ยังไม่ได้เก่งแล้วก็ไม่ได้เรียบร้อยก็ได้แค่นิดๆหน่อยๆเพราะว่าเรายังที่บอกว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปทีนี้ในส่วนเริ่มต้นเนี่ยคือ มันต้องปรับหลายครั้งมากแต่ก่อนที่เราจะปรับเนี่ยเราก็คิดก่อนจากเดิมเราทำแล้วเฮ้ยมองมันไม่ดีเราก็ค่อยๆมาทำการบ้านก่อนว่าเราจะเอาอะไรยังไงเริ่มลงแผนในกระดาษก่อนค่ะพอลงแผนในกระดาษค่อยๆได้แล้วเราก็ถึงจะลงปฏิบัติจริงลงปฏิบัติจริงเราก็มองว่า ด้านอาหารก็สมควรที่อยู่ด้านอาหารด้วยกันด้านของใช้ พวกสบู่ยาสีฟันคอตตอนบัดอะไรประมาณเนี้ยไอ้ทิชชู่ค่ะเราก็ให้อยู่ในโซนเดียวกันประเภทซักล้าง อย่างประเภท ซักล้างในครัวเรือนต่างๆเนี่ยปรับผ้านุ่มต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ในโซนเดียวกันบรรจุภัณฑ์ก็จะแยกบรรจุภัณฑ์อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอย่างสินค้าที่อย่างน้ำมันพืชเนี่ยคนซื้อบ่อยใช่ไหมคะก็จะไว้ด้านหน้าค่ะข้าวสารอย่างนี้แล้วก็พวกน้ำยาล้างจานผงซักฟอกต่างๆก็จะไว้โซนด้านหน้านะคะ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะโอเคถือว่าเป็นเทคนิคที่ดีเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะและขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับการเป็นร้านธงฟ้านะคะนั่นก็คือสินค้าชุมชนค่ะสินค้าชุมชนเนี่ยถือว่าเป็นร้านคู่บุญกับพวกร้านธงฟ้าเลยนะคะเพราะว่าเราสามารถรับมาขายโดยไม่ต้องผ่านอะไรเลยใช่ไหมคะพี่ขวัญตอนนี้พี่ขวัญพิจารณาจากอะไรคะสิบร้านที่ร้านมีอะไรบ้าง
ใช่ ค่ะ อันนี้ก็ขมวนน้องณดานี่คือ ซื้อมา ทานค่ะทานพวกกาแฟตอนเช้าเพราะเป็นคนไม่กินเบเกอรี่ไม่กินปาท่องโก๋ค่ะแล้วก็อร่อยค่ะอร่อยแล้วก็เฮ้ยเขาใส่กะทิแท้นะเขาทำงานเขาทำขนมใช้ได้นะก็เลยติดต่อแล้วก็นำมาขายค่ะแล้วก็ลูกค้าตอบรับดีมากค่ะ
ค่ะก็เป็นทองม้วนนะคะโดยน้ำตาลโตนดค่ะซึ่งเป็นสินค้านะคะของจังหวัดเพชรบุรีเลยนะคะนำมาแปรรูปเป็นทองม้วนแบบนี้นะคะเป็นร้านค้าธงฟ้าที่สนับสนุนสินค้าชุมชนของจังหวัดเพชรบุรีด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ จ้ะ ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวให้พี่ขวัญนะคะแนะนำนะคะว่าร้านอยู่เย็นเนี่ยตั้งอยู่ตรงไหน นะคะเปิดกี่โมงมีโครงการอะไรต่างๆบ้างค่ะเดี๋ยวช่วยแนะนำเลยค่ะเผื่อว่าประชาชนในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีและใกล้เคียงเนี่ยจะได้มาช่วยอุดหนุนซื้อของกันค่ะ
ค่ะของที่ร้านเนี่ยก็จะอยู่หน้าตลาดสดเทศบาลนะคะ 87 หมู่ 1 เปิดตั้งแต่ตี 5เปิดทำการตี 5ถึง 1 ทุ่มค่ะ เป็น2กะค่ะ แล้วก็สามารถโทรสอบถามโทรสั่งสินค้าได้ค่ะ แล้วเราก็มีในชุดขายส่งด้วย ขายส่ง ขายส่งก็หมายถึงว่าซื้อลูกค้าซื้อไปจำหน่ายต่อลูกค้าที่ซื้อไปทำอะไรอะ เป็นวัตถุดิบในการขายข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างประมาณนี้ค่ะ ตัววัตถุดิบตัวบรรจุภัณฑ์ค่ะ แล้วเราก็เป็นตัวแทนของบริษัทถุงไทยนำด้วยนะคะ เราสามารถขายในราคาส่งราคายกกระสอบได้จ้ะเบอร์โทรก็
ค่ะ
ฝากเบอร์โทรด้วยนะคะ 094 958 9382 ค่ะ
ค่ะเปิดทุกวันไหมคะ
ค่ะ เปิดทุกวันค่ะไม่มีวันหยุดค่ะ
เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
ตั้งแต่ตี 5ค่ะ ตี 5ถึง 1 ทุ่มก็คือ 19 นาฬิกา
โอเคตี 5ถึง1 ทุ่มทุกวัน
5 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา
ค่ะมีโครงการอะไรบ้างคะที่ทางร้านเราเนี่ยรับค่ะ เดี๋ยวช่วยแนะนำ
โครงการมีม33มีคนละครึ่ง
ค่ะ
มี เราชนะแล้วก็สวัสดิการรายเดือนนะจ๊ะ
ค่ะโอเคค่ะก็ตามนี้นะคะตอนนี้เนี่ยใครนะคะที่ได้รับสิทธิ์จากรัฐบาลแล้วนะคะก็สามารถมาเลือกซื้อสินค้าได้ค่ะและที่สำคัญนะคะอยากฝากค่ะในช่วงสถานการณ์โควิดนะคะอยากจะขอความร่วมมือค่ะช่วยกันสวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะแล้วก็เว้นระยะห่างล้างมือนะคะก่อนเข้ามาร้านค้าหรือว่าในสถานที่อื่นๆนะคะเพื่อความปลอดภัยของทุกคนค่ะวันนี้ขอขอบคุณพี่ขวัญมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ